เรื่องกรณีที่คณะมนตรีเนี่ย โดยเฉพาะท่านนายกยิ่งลักษณ์นำคณะมนตรีไปสัญจรที่ อำเภอสมุยหรือเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปรากฏการณ์ก็ได้รับการ ต้อนรับจากพี่น้องชาวใต้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เห็นว่าวันนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เองให้ความสำคัญกับภาคใต้ เป็นการประชุมครม.สัญจรเนี่ยตั้งแต่รัฐบาลบริหารมาหนึ่งปีเศษๆเนี่ย ประชุมครม.สัญจรในภาคใต้เนี่ยเป็นครั้งที่สองครั้งแรกนะครับเมื่อเดือนมีนาคมที่จังหวัดภูเก็ตในกลุ่มอันดามัน จังหวัดในกลุ่มอันดามันก็ได้รับงบประมาณเร่งด่วน ถึงห้าจังหวัดนะครับภูเก็ตพังงากระบี่ระนองและตรังจังหวัดละร้อยกว่าล้านและมีงบที่มีการอนุมัติในครั้งนั้นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดโครงการ แปดหมื่นสี่พัน กว่าล้านผมเชื่อว่าการประชุมครม.สัญจรในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ที่ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวใต้และที่สำคัญจะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวนะครับ ให้กับ จังหวัดกลุ่มจังหวัดในจังหวัดอ่าวไทยนะครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์และสิ่งที่ทาง พรรคประชาธิปัตย์ออกมามองว่า เรื่องนี้โดยเฉพาะคุณเทพไทยเสนพงษ์เนี่ยสสประชาธิปัตย์ซึ่งอยู่ในแกนนำภาคใต้เนี่ยมองว่านายก ยิ่งลักษณ์นำคณะรัฐมนตรีลงในพื้นที่เพื่อเป็นการกระชับพื้นที่นะครับเป็นการแย่งฐานคะแนนเสียงของพรรคประชาธิปัตย์เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นคือการมองโลกในแง่ร้ายและมองว่าการนี้ที่ ท่านนายกยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีจะประชุมครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ก็จะเป็นการเอางบลักษณะเอาเรื่องเก่าเป็นงบไม่มีอะไรใหม่ๆผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ เป็นการพูดที่ลักษณะ ครับมือไม่พายนะครับ แต่ ลักษณะน่าจะเป็นเอาเท้าราน้ำประเภทพวก ลักษณะเขาเรียกว่าไอ้เข้ขวางคลองแบบปักใต้นะครับไม่ทำอะไรตอนรัฐบาลสองปีแปดเดือนคนใต้เขารอโครงการต่างๆมานานเรื่องสาธารณูปโภค เรื่องโปรเรื่องส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเรื่องการคมนาคมขนส่งเรื่องเส้นทางต่างๆไม่มีการดำเนินการนะครับภาคใต้ได้งบน้อยที่สุดในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสองปีแปดเดือนแต่นายกวันนี้ ได้ลงไปที่จะมีการดูแลเรื่องงบประมาณดูแลไปส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วที่สำคัญนะครับ สมัยนายกอภิสิทธิ์เปรียบเทียบกันเลย สองปีแปดเดือนไม่เคยไปประชุมครม.สัญจรในภาคใต้ลักษณะอย่างนี้แม้ในจังหวัดกลุ่มอันดามันหรือจังหวัดในกลุ่มอ่าวไทยก็ไม่มีผมเชื่อว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงรวมถึงจังหวัดชุมพรและจังหวัดในกลุ่มอันดามันจะได้งบประมาณในการที่จะเป็นงบเร่งด่วนส่วนหนึ่งเหมือนโครงการของอันดามันซึ่งผมก็เห็นรายการที่เขามีการเสนอผ่านมา ผ่านผ่านตานะครับโดยโดยผ่านทางสื่อเนี่ยก็เห็นว่างบประมาณนี้จะเป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนรวมถึงเรื่องสิทธิการทำกินต่างๆที่ค้างค้างมานานตั้งแต่รัฐบาล ที่มีพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำวันนี้จะได้แก้ไขนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองว่าเป็นประโยชน์ กับคนใต้ เป็นการโปรโมท การท่องเที่ยวซึ่งจะมีการเปิดฤดูการท่องเที่ยวในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนของทุกปีนี้นี่คือสิ่งที่น่าจะไม่ น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่ถูกกล่าวอ้างเอาไปกระชับพื้นที่ให้งบก็เป็นลักษณะเหมือน ไม่พออะไรเงี้ยนะครับเป็นลักษณะที่เป็นงบ ที่เป็นการหาเสียงอันนี้ไม่ใช่นะครับผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงที่ทางพรรคและรัฐบาลไปดำเนินการในการประชุมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์จริงๆนะครับและไม่มีเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของการบริหารบ้านเมืองเท่านั้นเองนะครับ